ร้อยหกสิบอันร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบห้าบวกนะท่านเนาะ
ครับสามสิบห้าบวก
ปล่อยบ่ครับตัวนี้
ปล่อยครับ
ปล่อยคือกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปย่างว่าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
แม่ลูกด้วยเด้อ
อันนี้แม่ลูกเด้อพี่น้องลูกคนโตก้อนนานนี่เด้อครับเด้อที่ไปกำลังหัน
ครับ แล้วก็ ในท้องก็ใส่ปลาปังไว้
อ่านี่พี่น้องในในท้องนี่พี่น้องนี่ พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะไทยควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสิสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าซอยกันอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นพี่น้องได้เห็นครับ คลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง พาไปเบิ่งท่านอบต เพิ่นเปิดราคาควายครับ มีตั้งแต่แม่นางแม่ม่านนะพี่น้องราคาแสนกว่า แล้วก็โคมแม่ลูกครับ ลูกในท้องอีกพี่น้อง ทับสายควายงามก็จะไว้นะครับ บรรยากาศจะเป็นแนวใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไป เบิ่งท่านอบตเปิดราคาควายนำกันนะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวท่านอบตอ้าวบอกเพิ่นเนี่ยพี่ท่านอบตได้เนาะชื่อเนาะ
อบตซักครับ
อบตซักเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านท่านบ้านหยังครับนี่
บ้านโนนสะแบงตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัย
จังหวัดบึงกาฬนะท่านเนาะ
จังหวัดบึงกาฬ
มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงควายงามพี่น้องอันนี้สายใดครับนี่ที่ท่านจูงอยู่นี่
อันเครื่องบ้านนะครับ
เพิ่นนี่บ้านๆเนี่ยบ่
ครับมันบ้าน
ตัวใดเพชรอุดรซั่นตัว
ตัวนั้นได้มามันมันก็บ่เชิงครับมันได้มาจากหนองบัวไหม
อ๋อเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
แม่นั่น ครับ
ตัวนี้ได้บ้านๆเบิ่งพี่น้องควายเพิ่นหยางามครับสีดอกทองบ่ท่านนี่
ครับบ้านบ้าน ครับ ทอง
อืม
แม่คุณ
ซื้อนี่ซื้อแม่คุณ
ครับ
การเลี้ยงควายให้อ้วนท่านเลี้ยงแนวใดของท่าน
ผมก็ ยา
เกี่ยวเนี่ย
ห่วยน้ำมือเศร้าตัวละนี่แหละครับตัวละถังนี่เด้
อืมบ่หลายมานี่ทางนี้แหละพี่น้องนี่ครับเพิ่นให้นี่
ครับ ครับ แปดเก้าโมงเขาคอกนอนแล้ว
โอ้ยามมื้อเช้าก็มาให้หญ้าเพิ่นก่อน
ครับตาเศร้า
เฮาเกี่ยวเอาแม่นบ่ในระบบนี่
ครับเกี่ยวครับไปเกี่ยวครับเกี่ยวก็มีไปตัดมาสับเอาก็มีครับ
อืมเกี่ยวก็มีสับก็มี
ยาในเปียครับ
หลังจากนั้นก็เอาเข้าคอก
ครับเขาคอกนอน
อืม
แล้ว
เนี่ยคอกเพิ่นพี่น้องนี่
ครับพูดแล้วสามสี่โมงออกมาบัดนี้
ครับ
ให้ห้ำหัวหารแล้วก็
โอ้ต้องมีห้ำพร้อมบ่ท่าน
ครับห้ำ
ห้ำมันกินบ่ควายนี่บางตัวมันบ่กินเด้
กินครับทั้งกล้วยสุกกล้วยสุกนี่มากคัก
โอ้
มันได้ซื้อไว้ตลอดเลยกล้วย
ครับกล้วยกล้วยสุก
ครับ
ห้ำนี่เขาผสมยังกี่บ่นอกจากห้ำท่านอบต
บ่ครับ มีแต่ห้ามก็กินครับของผม
ห้ำอ่อนเท่านี้บ่หรือห้ำได้เลย
ครับห้ามบดจากเขาเนาะสีเขาแล้วก็มีแกบแกบแล้วก็บดห้ามมันก็กินว่าอะไรครับ
โอ
กล้วยกินง่ายช่วงนี้
้ การกินกินห้ำนี่มันเทียได้อ้วนแม่นบ่ท่าน
ครับแต่ว่าให้ในนอนเว้นเด้อกล้วยเด้อ
โอ้สูตรของท่านคือให้เพิ่นพักผ่อน
พักผ่อนได้หลายครับ
ให้ได้นอนเว้น
ครับ
ของพี่น้องอ้วนค่ะอ้วนเนี่ย
นี่
ขวนเพิ่นก็งามเนาะขวนเนาะเพิ่น
แปดขวนครับแปดขวน
บ่
ครับ
โอ
นี่วัดนี่
้ ครับ
วันครับนี่ก็มีสอง
ครับ
นี่ก็สอง
ครับ
นี่ก็สองนี่ก็สอง
แปด
ครับ
อืมขนาดบ้านๆยังพัฒนาได้ส่ำนี่เนาะทั้งท่านเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าอยากให้ควายอ้วนห้ำเนาะท่านเนาะ
ครับเน้นห้ำครับ
เน้นห้ำได้พี่น้องเอ้ย
ครับนอนเว้น
กับนอนเว้นสองอย่างส่วนในอันนี้อันตอนนี้เฮาทับทั้งไหนไว้ท่านนี่
ครับ ครับใส่สร้างอุดรครับ
อืม
มึง มีเอกสารในมึงเอกสารบ่
บ่บ่เป็นหยังดอกสร้างอุดรของท่านสิปล่อยอยู่บ่มื้อนี้
บ่ ว่าอยากปล่อยอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อยากเปิดจักสิบหกเด้อ
แสนหกพี่น้องเดี๋ยวจังไรจะเอาใบมาให้เบิ่ง
ครับ
เนาะท่านเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันรอบท้ายๆก็ได้เนาะท่านเนาะหรือจะเบิ่งตอนนี้เลยบ่
ครับ ครับ เมืองกับเมืองตัว
เอาเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตอนเพิ่นผสมกับสร้าง
นี่เลย
สร้างอุดรเนาะท่านเนาะ
ครับ
ของผู้กองเป็กเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจะเข้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ พอเพิ่นสร้างอุทัย เมียเพิ่นสร้างหนองบัวลำพูเนาะ
ครับแม่นั่นใส่ปลาปัง
โอ้ครับสูงร้อยหกสิบเจ็ด
ครับน้ำหนักตัดห้าสิบโล
ตันกว่าเพิ่นนี่ เดี๋ยวพี่น้องผมเบิ่งรายละเอียดก่อน อ่า
วันที่แปด
อบตสักสักใบบ่ของท่านนี่
สักไส้ครับ
สักใช่บ่โอ้ครับครับ กำหนดคลอดวันที่แปดกันยาหกสี่พี่น้องนี่เอาใบแรกนี่ถือไว้ก่อนท่าน
นี่ก็ ครับ
นี่พระเพิ่นพัฒนาควายงามด้วยพี่น้องเอ้ยห้องไว้แสนเท่าไรกับท่าน
แสนหกครับ
หนึ่งแสนหกหมื่น เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะ
ไง
เอกลักษณ์คอกบ้านๆบ่ท่าน
ครับ
บ้านๆข้อของพี่น้องนี่
ชัดเจนวัด
เดี๋ยว
ขาใหญ่
ขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่
ขาใหญ่ขาใหญ่
เพิ่นมึงดูขาก็งามดูขาก็ควายงามมันนะพี่น้องเอ้ย
อืม
อีกสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนพี่น้องก็เห็นแล้ว
หูฮอด
สร้าง
บ่เคยบ่บ่บ่เห็นยืนเหี่ยวจักเที่ยคุยแม่นี่
อืม
นอนก็นอนเหี่ยว
ครับสูงเท่าไรท่านนี่
สูงร้อยสามสิบ ต้นๆนี่แหละ
ร้อยสามสิบบวกพี่น้องผมเบิ่งนี่อยู่อาจจะฮอดร้อยสามห้าอยู่เนี่ยเบิ่งนี่เนาะ
ครับสามสิบบวก ครับ
อ้าวบัดนี้เมียเพิ่นผ่านไปทีนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นตัวนี้ไปจังไดบ้างได
อันนี้ลูกตัวหุ่นเด้อครับ
โอ้ลูกอีกตัว
ครับ
โอ้อีกอีกแม่นึง
วันมีลูกเด้กล้วยท้องแรกนี่ครับนี่
ท้องแรก
ครับ
เนาะเป็นแม่ม่านมายังไง
ครับแม่ม่านท้องแรก
ครับเดี๋ยวขอเบอร์ให้พี่น้องมันก่อนเดี๋ยวสิลืมเอาเบอร์เบอร์ท่านอบต
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่สองเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดเก้าเก้า
ครับ เอาอันบ้านก็บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ
ครับนนสะแบง
เอาเฉพาะตัวนี้นั่นว่าที่ท่านสิปล่อยตัวนั้นสิปล่อยบ่
ตัวนั้นก็จะไว้ครับ
เออเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้เก็บก่อนนะท่านเนาะให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวนึง
ครับ
เอาถามเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้อันแม่นี่
ครับ
ไปได้มาจากไหนท่านนี่
แม่ แม่นี่ได้มาจากหนองบัวลำพูครับ
ครับที่ว่าเป็นลูกอะไรเงี้ยก่อน
มันก็บ่ซัดไหม
ก็บ่แน่ใจปานใดเนาะท่านเนาะ
ครับบ่ซัดไหม
เฮาซื้อมาเฮาก็บ่ได้ใบเนาะ
ครับบ่มีใบบ่มีเอกสารครับ
ครับก็เลยบ่กล้ายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะท่านเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นบ่ท่านนี่เนี่ย
ตัวนี้สูงร้อยหกสิบอันร้อย สามสิบหก
ร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบห้าบวกนะท่านเนาะ
ครับสามสิบห้าบวก
ปล่อยบ่ครับตัวนี้
ปล่อยครับ
ปล่อยคือกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาย่างว่าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
แม่ลูกเด้อเด้อ
อันนี้แม่ลูกเด้อพี่น้องลูกคนโตก้อนนานนี่นะครับเด้อที่ไปกำลังหัน
ครับ แล้วก็ ได้ทองกับใส่ปลาปังไว้
อ่านี่พี่น้องในในทองนี่พี่น้องนี่ พาปังไว้ได้จักเดือนคือท่าน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
พันรอบหรือไหมพันรอบไปวัน
ผ่านกำหนด สังเกตเป็นสัตว์วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนวันที่สองมิถุนาเลยแล้ว
ครับได้เหรอ พันรอบเหรอ
กำหนดคลอดกับเมษาปีปีหน้าพี่น้องนี่
รอบหนึ่งแล้ว ปีหกห้า
ปีหกห้าเดี๋ยวผมว่างไว้ก่อน ว่างให้ เอาแม่แม่นี่ปล่อยยังไงท่าน
แม่นี่เปิด เจ็ดสิบห้าครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นห้า
ครับแม่ลูก
แม่เอ่อแม่ลูกแล้วก็ในท้องเพิ่นนี่ก็ป้าปัง
ป้าปังครับ
แล้วท่านเนาะ
ครับ
เบอร์โทรให้ก่อนเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย
ครับ
เป็นแต่เอาอยู่แม่ลูกแล้วก็ คลอดพร้อมผ่านผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับ
ผ่านรอบแล้วบ่เป็นสัตว์แต่ก็บ่รันการันตีในนะท่านเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิหาว่าตัวพี่น้องอีก
แมน
ครับก็คือทับแล้วก็ผ่านรอบวันวันที่สองมิถุนายนงั้น
ครับแล้ว ครับ
ครับ เอาย่างให้พี่น้องก็มึงจะข้าวด้วยท่านเนอะ
มามา
งานลูกย่างด้วยเร็วข้าได้ง่ายไปได้ไปเที่ยวหม้องอื่น มาอยู่กับท่านดนมาได้แค่ปีกว่าบ่คือท่าน
ปีเลยครับ
ปีได้น้องแต่ผมมารับแรก
ประมาณนั้นหน่อยๆอยู่
ๆเนาะนี่น้อยทั้งสองตัวได้แม่นบ่
ครับ เปิดเฝ้ากำลัง
เพิ่นมีทองเพิ่นอาจสิบ่นี่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
กำลังกำลังเตรียมแน่แล้ว
ครับมักกะบกก็โอเค ขาเล็บโอเคใส่ได้เนาะท่านเนาะหางก็ยาว
ครับ หางเงาดีครับ
ครับ จังซี่ล่ะพี่น้องนม
หางลามดี ต้มซีเต้า
นมก็โอเคซีเต้าเนาะท่านเนาะ
ครับ
ครับครับ
ว่ายังบ่ทันอาบน้ำอยู่
<laughs> มากก็จับจูดท้ายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันนี้
<laughs>
เอาเอาสั่งสรรค์เนาะท่านเนาะ
ครับครับครับ
พี่น้องสนใจก็โทรมาก่อนเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ
จังโทรมา ศูนย์เก้าสามสี่สองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้านี่
ครับอาบอกอีกเทื่อนึง
อบตสับไซ
ครับ พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ